มโนมืองามแต่สวัสดีค่ะ น้องเนย
ตดแล้วเสยเนยนิพัชชาขอบคุณพี่คนทำสวนค่ะ300คะแนน
พี่คนทำสวนค่ะ300คะแนนใส่ซองให้ด้วยเป็นหนีบอะไรเอง โอเคค่ะ น้องกำลังเตรียมชุด กำลังเตรียมชุดเตรียมอะไรจะขึ้นทำการแสดงเนาะ นะครับ
ค่ะบ่อาบน้ำค่ะมื้อนี้
ไว้ อ้าวโอเคน้องเนยนะครับเพิ่นได้รางวัลนำใจจากพี่คนทำสวนโอนผ่านจันลอยมาก็เลยให้มอบให้น้องแล้วครับ300คะแนนครับอ้าวสู้ๆอีละจวดเฮ้า
จวด
ไปแล้วป้าพี่น้องรอเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีก่อนทำการแสดงเนาะโอเคนั่งใส่แล้วนี่
นั่งข้างๆเวทีค่ะใกล้ๆคอนวอยค่ะไปหมุนไปเคียงเขา
โอเค <laughs> นี่พ่อลอยนั่งนี่เลย นั่งอยู่นี่ละอันนี้ของแหบสี แล้วไปแหบสีหน้าเวทีก่อนไป้าลูกโอเคลุยจวดขอบคุณค่ะน้องเนยตดแล้วเสยอีตดซื้อเพิ่น <laughs> บาดนี้ก็ศิลปะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังเวที นะครับตอนนี้ก็ กำลังสิทำการแสดงนะครับ เวลา ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนิดๆนะครับถ้าคณะกรรมการเพิ่นมา เปิดงานเปิดการนะครับเนาะ หลังงานเฮาตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายพายามกำลัง อึกกระทึกคือโคมกำลังมวนซืนเฮฮา นะครับ โอ้ โอ้กำลังวุ่นวายเลยครับผม แน่นอนแต่ว่าวุ่นวายวุ่นวาย <laughs> โอ้เศร้าแล้วบ่ เอาอิ่มแล้วเนาะ คือสิอิ่มแล้วเนาะทั้งคลิปทั้งถ่ายทอดสดมื้อนี้เนาะคือสิอิ่มคักแล้วเนาะ
อิ่มแล้วอยู่
พูดน่ะขี้โพเฮ็ดอ่องป้องเลยรูปซ่องห้อยๆเลย โอ้ยแต่ นอนเที่ยงกันอาบน้ำบ่นั่น
ผมบ่ได้อาบผมอาบแล้ว
มี ข่อยบ่ได้ถามเจ้าข่อยถามบางนี่มาอาบน้ำไปซินี่
ผมบ่ได้อาบจังหวะ
ป้า
อาบไปดิ
พัดลมจัง พัดลมจังทูไปใส่เด้บัดนี้มีพูดน่ะเอามึงเอา ไปหารอมันก่อน หารอมันก่อนบรรยากาศหลังห้านนะครับ บรรยากาศหลังห้านนะมื้อแลงพี่น้อง ไปเบิ่งหน้าห้านนำ ไปทางไหนเนาะออกหน้าห้านทางไหนเนาะบัดนี้เนาะเอาเงินลอยไปให้แหบสีก่อน ป้าเต้นอยู่ทางนี้คือหลายแต่ ป้าโธ่ เอาอีกสักครู่นะครับจะได้ทำการแสดงแล้วนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC เฮามาเบิ่งน้ำกันได้โอ้ยินดีดีโน่วันนี้ใส่เสื้อแดงจึงๆเลยสวัสดีครับ โอ้ยังละหันวัยรุ่นเพชรลำเพิ่นแบนป้าดโธ่แน่นอนแต่ว่า คือใส่เสื้อบ่คือหมู่ หมู่คือใส่เสื้อสีนี่เบิดอินดี้นีโน่คือใส่สีแดงว่ะ โอ้หมอลำถอด มันผู้นำทีมที่ใส่เสื้อแดงมาดิ อ้าวอาจารย์ดนตรีเตรียมพร้อมครับพร้อมลุยจวดมือแรงนะครับกำลังใจให้ทีมงานนักดนตรีเพชรลำเพลินเราด้วยนะครับพี่น้องครับ นักดนตรีน้ำบาปท่าแป้งเลย มาเนี่ยหมันซอยจูเด้อมาเนี่ยเด้อ เพราะว่ามาเนี่ยมันเขตซอยจูได้มาเนี่ย สิ้นหลาย ลำซี่ เขตนี่เขตซอยจูเลยเอามีบ่เนาะพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี่มีผู้ใดอยากให้ซอยจูนักดนตรีจัก3 โลได้บ่เนาะ พยานนักดนตรีซอยจูจัก3 โลมีบ่เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ไอ้เราบอกว่าไอ้เพิ่นบ่อยาก
นะ
จุเราอยากซอยแหละก็จังจุ
โอ้ เธอ ซอยละจังจุ
ซอยเองมันว่าซอยเอง
ซอยทีป่ะจัน ซอยทีป่ะ
ทันใจให้ทัน
คันซอยที่ต้องยกให้จานดำเพราะจานดำรถซอยทีขนาด ที่ยิบเลยแอลหน่อยๆเนี่ย <laughs> แอลกิ้วๆนี่ว่าซั่นนะ เอาเฮฮาหลังเวทีพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากสนับสนุนซอยจุทีมนั่นนักดนตรีทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอาจารย์ลอยจัดให้ เนี่ยมองนี่คือมองขายซีนโดยเฉพาะละมองเนี่ย ตลอด24ซอยละกะจูเนาะนี่นะครับขอบคุณทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเลี้ยงซอยจูนักดนตรีติดต่อผ่านจารย์ลอยมาเลยครับเดี๋ยวซื้อมาให้เลย3 โลรอดนี่อ่ะโอเค ไปเบิ่งหน้าห้านบัดนี่ เทิงได้ซอยเทิงได้จูอาจารย์ว่าเพิ่นว่า <laughs> ออกไปทั้งหน้าห้านเขาทั้งเทิงเวทีเพิ่นกำลังจัด น้องๆจัด blocking จัดหยังอยู่นะครับเนี่ย ระบบ ติดหมดแล้วนะครับระบบไอเครื่องปรุง นะครับระบบ ตู้ลำโพงเฮานะครับเนาะ ใส่ละหน้าห้านเฮาบัดนี้คณะกรรมการเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิเตรียมเปิดงานแล้วเด้ นะครับ โอ้ไฟติดแล้วครับ เนี่ยครับตู้ลำโพง เมเจอร์นะครับ เสียงกลาง แหบสีอยู่ไสเนาะแหบสีเนาะ แล้วนำหาแหบสีก่อนบัด เพื่อได้ซื้อขนมข้าวต้ม น้ำดื่มตัว นะครับพี่น้องถึงเวทีตอนนี้อาจารย์หรือว่าครูสอนเต้นเพิ่นกำลัง นัดลูกๆนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ โอ้เวทีงามขนาดเลย เวทีสวยสีสวยสดใสมากเลย นะครับบนเวทีนะครับสีสวยสดใสไฟสว่าง นะครับ แหบสี พี่
แม่อะไรนะพี่ทับทิม
พี่ทับทิมอุบลนะครับแม่ทับทิมอุบลครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ่มีดอก ให้บอกขี้เดียด ขี้เดียดว่าได้กันขี้เดียด
เกว่าเกียร์ขี้เดียด
บ่แม่นเด้
ตอนนั้น
ขี้เดียดเพิ่นน่ะวะ เออ
ไม่ได้
เอาก็ขี้เดียดอีหลีแม่ก็เป็นคนตรงๆ แม่
เพิ่นน่ะ ขี้เดียดเพิ่นน่ะวะ
ก็สิให้เสแสร้งว่าโอ้ย
เออ เอา
อร่อยเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ สิว่าสิบอก
ขี้เดียด
อร่อยเป็นตา
คำว่าขี้เดียดก็เลยบ่ได้เลย ก็เลยบ่ได้เงินร้อยเลยคำว่าขี้เดียดนี่ เอาพี่น้องเฮามาฮอดหลายเลยได้บัดนี่ หน้าเวทีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ น้องอุ้มก็มาแล้ว แม่แดงก็มาแล้วนะครับ สวัสดีครับแม่แดง แม่แดงก็มาครับ
จ้า หลอยหวัดดี
จ้า สวัสดีครับ
เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้อง
จ้า
ที่เข้ามาเบิ่งหมอลำเพชรลำเพลินนำกันนะพี่น้องสนับสนุนซอยกันค่ะ
จ้า จ้า แม่แดงมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อเรวัต
พ่อเรวัตนะครับ สาดเพิ่นนั่งอันไลฟ์สดกันมาเว้นเนี่ย พ่อเรวัตเราสาดมาจองไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ครูน้อยแฟมิลี่ก็มาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ปัดโท
คู่ทั้งหลังก็มา
คู่ทั้งหลังก็มา คู่ทั้งหลังก็มาครับ คู่ตู คู่ตู
คู่ตู้
คู่ตู้ เออ ถ้าคู่ตูเนี่ยจะเป็นพ่อใหญ่ตู เออ เราไลฟ์สดไปแล้ว สายบัวพ่อใหญ่ตู
แม่แดง แม่แดง พ่อพุทธิพงศ์บอกว่าอย่าลืมให้มาลัยพี่หนู
โอ้ เด็กน้อยบ่เอามาลัย เด็กน้อยมาจากรถซ้ำ
เตรียมการแล้วครับ สำหรับทีมงานครูน้อยแฟมิลี่เพิ่นกำลังเตรียมการนะครับ กล้องเพิ่น เอาเลยครับ ผมถ่ายคลิปอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ นี่นะครับ สวยๆ เลยนะครับ เวทีฟืนไฟ เครื่องเสียงจอ LED ติดเบิดแล้วนะครับ ฉากเวทีนะครับ สวยงามมากนะครับ เพชรลำเพลินเรานะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ สำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ลูกๆ นะครับ เว้านัวหัวม่วนกันมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับเนาะ กับทีมงานหน้าฮ้านเพชรลำเพลินนะครับ เทิงแอดมิน เทิงพี่น้อง FC เฮานะครับ มาม่วนซื่นกันอยู่หน้าเวทีนะครับมื้อนี้ ฮะ โอเค คลิปนี้ก็สิขออนุญาตเอาส่ำนี้พี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม